เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับว่า
<chuckles>
เอ่อ โอเค สิ่ง สิ่งที่ สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดน่ะ ก็คือพูดถึงว่ามันไม่ใช่การปรามปรามตลาดหรอก แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ หลายคนเขาจะออกมาเตือนใช่ไหมว่า เอ้ย ระวังนู่นนี่นั่นหน่อย บริบทที่เราคุยกันเรื่องเนี้ย ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ คือเรายังมองว่าคริปโตโอเคเหมือนเดิม แล้วมองว่า เฮ้ย มันเต็มไปด้วยโอกาสมากมาย แต่ว่าในไลฟ์อื่นๆอาจจะเป็นบริบทของการกาวอะ ว่า เฮ้ย ไป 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 to the moon อะไรอย่างงี้กันนะครับ แต่ว่า
อืม
วันเนี้ยรู้สึกว่าด้วยความว่าตลาดอะมีความแบบคุกรุ่นค่อนข้างเยอะ ก็เลยมองว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ ที่สำคัญแล้วกันที่เราอาจจะไม่ได้มาให้ความเชื่อมั่นว่า เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะนู่นเขาเรียกอะไรอะ Ethereum เดี๋ยวก็ขึ้นอะไรเงี้ย คงไม่ได้ ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นนะ เอด้าลงมาซื้อครับ นู่นนี่นั่น ซื้อ ซื้อครับไม่ไม่ใช่เหรียญครับนะ
อืม
แต่ว่าโอเคครับก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม <chuckles>
คือ คือครับอยู่ในขาขึ้นอยู่ไง อ่ะ ครับอะขึ้นอยู่
อืม
แต่ว่าอัน แต่พูดถึง Cardano ที่ร่วงอะไรเงี้ย ก็จริงๆมันมีโอกาสมากมายในหลายๆที่นะครับ แต่ว่าวันนี้มา มาคุยกันว่า เอ้ย จุดสำคัญน่ะ คือการตัดสินใจในช่วงเวลานี้แหละ ที่ ที่ ที่ผมเห็นนะว่าคนที่แบบจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ เพราะว่าหลายคนเลือกเข้ามาในการลงทุนแล้วว่าเปลี่ยนได้จริงๆอ่ะ มัน มันคือช่วงเวลาแบบ แบบที่ แบบที่คุกรุ่นประมาณเนี้ย ก็เลย
อืม
เอ่อ มานั่งคุยกับพี่คิมว่า เอ้ย จริงๆแล้วอ่ะ คริปโตเป็น เป็นเครื่องมือที่ดีมากเลย ในการที่แบบจะเปลี่ยนเวล จะ มันทำ มันลงทุนแล้วมันเห็น เห็นผลได้เร็ว แต่ไอ้คำว่าเห็นผลได้เร็วอ่ะ มันต้อง มันต้อง มันให้ค่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะดีสำหรับคนที่ใช้มันเป็นแล้วกัน ซึ่งคำว่าใช้มันเป็น ไม่ใช่แค่ใช้คริปโตเป็น แต่ว่าคือคนที่ลงทุนเป็น ไม่ว่าเขาจะเข้าไปที่วงการไหน เอ่อ ถือ asset อะไร วง ตัวไม่ว่าจะเป็นหุ้นใช่ไหม อสังหาริมทรัพย์ พันธบัตร หรือสุดท้ายเป็นคริปโตเองอ่ะ ก็จะ ก็จะเปลี่ยนชีวิตได้อยู่ดี เพียงแค่ว่าคริปโตมันเร็วกว่า แค่นั้นเอง ก็เลยเชิญชวนให้เข้ามาศึกษา วันนี้ก็เลยมา
อืม
มาคุยว่า เอ่อ อยากให้ทุกคนทำฐานตัวเองให้พร้อมก่อนและกัน ผมก็เลยคุยเรื่อง mindset ใช่ไหม พี่คิมก็ปูซะการเงินหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยว่า โอ้ จริงๆแล้วอ่ะ ส่วน part หนึ่งที่สำคัญที่คนไม่ได้ความสำคัญก็คือการตั้งเป้าหมายว่าคุณจะลงทุนไปทำไม ถ้าคุณลงทุนเพื่อที่สุดท้ายแล้วอ่ะ ไอ้คำว่ารวยหรือว่ามีเงินเยอะอะไรต่างๆอ่ะ ร้อยทั้งร้อยอ่ะ มันคือคำ สิ่งที่คุณอยากได้จริงๆอ่ะ คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ แต่แต่ละคนมันจะเป็นคำตอบที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่ามัน มันคือคุณอยากจะอยากทำอะไรสักอย่างนึงในชีวิตเนี้ย แต่ว่า เออ ถ้าคุณอยากขับแลมโบก็ใช่ไง คือคุณอยากขับแลมโบนะ คุณไม่ได้อยากได้เงินเพื่อจะซื้อแลมโบนะ คุณอยากจะขับแลมโบ คุณอยากจะเป็นเจ้าของแลมโบ นั่นแหละ แล้วพอเป็นเจ้าของแลมโบก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โอเค กลับมาที่เป้าเนี้ย อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเส้นทางมันควรจะเป็นอะไรที่เรา manage เอ่อ ทั้งเขาเรียกอะไร manage ความเสี่ยงของตัวเองได้ สุดท้ายก็คือการรู้จักตัวเอง part หนึ่งที่สำคัญที่ไม่ได้พูดถึงกันก็คือ คุณเตรียมเงินสดไว้พร้อมหรือยัง หรือว่าเออสินทรัพย์ประกันความเสี่ยงว่าในช็อตที่คุณล้มอ่ะ คุณยัง คุณยังไม่ตายอ่ะอืมคำว่าไม่ตายในที่นี้คือหมายถึงว่าชีวิตยัง
อืม
run ต่อไปได้ยังยังมีเงินก๊อกสุดท้ายอ่ะที่เอามาใช้ชีวิตก่อนได้ประทังชีวิตไปก่อนได้
อืม
อันนั้นฐานที่หนึ่งฐานที่สองก็คือ เออคุณมีเงินสำหรับใช้ชีวิตปกติหรือยังเรื่องของ cash flow อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ที่เป็นฐานสองรองลงมาก็คือเป็นเป็นเรื่องของแล้วแต่คนจะเลือกละกันอ่าพี่คิมก็จะยกตัวอย่างเป็นหุ้นปันผล หรือว่าเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นฟาร์ม stable coin ก็ได้ อืมแต่แต่มันก็เป็นฐานหนึ่งที่ที่คุณต้องสร้างนะครับ เพื่อที่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะได้มีความพร้อมสำหรับ สำหรับอยู่กับรถซิ่งๆแล้วกันแบบคริปโตนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคริปโตไม่ว่าจะเป็นเหรียญเล็ก เหรียญใหญ่ เหรียญอะไรอ่ะมันมีโอกาสทุกคนจริงๆนะครับ แต่ว่า เออ ตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งที่พี่คิมยกตัวอย่างมาว่าลองไปส่องกระเป๋าวาฬแล้วอ่ะ เขายังเลือก Bitcoin Ethereum ซะเยอะเลย อืมความหมายคือเฮ้ยจริงๆอ่ะเหรียญเหรียญเล็กอ่ะมันได้มันเป็นรถที่แรงจริงนะ
อืม
แล้วมันมันน่าจะเปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยน wealth ได้เร็วกว่า Bitcoin Ethereum นะแต่ขนาดรายใหญ่อ่ะ ยังเลือก ยังยังไม่ไหวเลยอ่ะยังขึ้นรถคันนั้นไม่ไหวเลยอ่ะ ยังเอารถที่เบากว่า แต่ในขณะที่คนที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะเป็นยังไม่ได้มีประสบการณ์มากๆอ่ะกลับกลับชอบที่จะเลือกเลือกเหรียญเล็กแล้วเชื่อว่าจะเปลี่ยนชีวิตได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วอาจจะจริงก็ได้ แต่ว่าคนคนที่คนที่จะถือมันจนถึงเวลานั้นน่ะ ยากมาก เพราะว่าระหว่างทางมันไม่ใช่แค่ราคาร่วงเอาแค่ราคาร่วงก็ถือไป ทุกคนจะมีภาพนี้หมด แต่มันกลายเป็นว่า ตอนที่ราคาร่วงอ่ะเนี่ยคุณก็จะเข้ามาถามกัน มันเป็นยังไงบ้างครับ มันจะขึ้นอีกไหมมันนู่นนี่นั่น คือจริงๆ information พวกนี้คือ information ที่คุณควรจะตอบได้ คนเดียวด้วยซ้ำเพราะนั่นคือโอกาสของคุณอ่ะ เพราะเพราะว่าเพราะว่าเราเองก็ไม่ไม่ใช่แบบเป็นอาจจะไม่ได้เข้าไป deep ขนาดนั้น อาจจะไม่ใช่ตัวที่เรา pick pick off ซึ่ง สุดท้ายคุณเลือกที่จะเชื่ออินฟลูเอนเซอร์ซะงั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยอันนั้นแหละอาจจะเป็นรถของคุณก็ได้ แต่มันเป็นรถที่แรงมากๆนะ เพราะฉะนั้นความพร้อมคุณต้องสูงมาก อะไรอย่างนี้ นั่นแหละ เพราะฉะนั้น สุดท้ายเราก็เลยมองว่า สุดท้ายก็มองมองบวกเหมือนกันก็คือเอ้ยคริปคริปโตคงจะหลังจากนี้ก็คงจะมีช่วงเวลาที่ดีแหละนะคือคือในความเห็นส่วนตัวของเราสองคนนะ แต่ว่า เราเราก็อยากให้ อยากให้ทุกคนน่ะได้เปลี่ยน wealth กับช่วงเวลานี้จริง ๆ อ่ะ อืมอืมก็เลยก็เลยพูดถึงว่าพื้นฐาน
อืม
พื้นฐานพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆนะครับผม
จริง ฟังแล้วอาจจะน่าเบื่อเนาะนะครับการลงทุนก็ต้องรู้จักตัวเองก่อน
อ่า ใช่ใช่
อันเนี้ยฟังมาเยอะต้องรู้จักตัวเองเนี่ย ผมว่า ถ้าใครอ่านหนังสือต้องมีคำเนี้ย รู้จักตัวเองก่อน คุณคุณเป็นสายไหน
อืมอืม
คุณเป็นสายกราฟไหม ถ้าสายกราฟ ถ้าคุณไม่ใช่สายกราฟ ลองสายกราฟนี่เหนื่อยนะนะครับ ต้องรู้จักตัวเองจริง
เหนื่อยเหนื่อย และและสายกราฟส่วนใหญ่เขาก็ทำเพื่อสร้างเงินสดนะ เพราะว่าสายกราฟเงินมันหมุนเร็ว
ๆอืม
เงินมันหมุนเร็ว
อืม
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็จะมีคำตอบนะว่า อ้าวแล้วเงินที่ได้มาเราจะเอาไปวางตรงไหน ทุกอย่างมันจะถูก manage แล้วก็ตาม ตาม ตามระบบหมดนะครับ อืม ประมาณนั้น แล้วก็ เออ ขยายอีกนิดนึง สรุปผมจะยาวไปนิดนึงตรงที่ผ่าสุดท้ายผมตั้ง ตั้งคำถามอย่างนึงชวนคิดแล้วกันก็คือ คนที่รวยๆอ่ะ เรา เราจะติดภาพว่า เอ้ย คนที่รวยอ่ะ น่าจะเป็นคนที่ซื้อ ซื้ออะไรสักอย่างได้แม่น แล้วพอขึ้นปุ๊บ ก็ไปขายไง กำไรร้อยเด้งแปลว่า อ๋อ เขา เขาเปลี่ยนเวลจาก หนึ่งหมื่น เป็น หนึ่งล้าน อ่า แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วเขาก็มีเงิน
อืม
หนึ่งล้าน มันเป็นภาพ ภาพเหมือนเราซื้อหวยอะ ซื้อ แปดสิบถูก
อืม
ถูก มันไม่ใช่ แปดสิบ อะ เออ สัก สักล็อตนึงอะ พอ ใช่ คือ แปดสิบ แล้วได้ หกล้านเนาะ แต่ว่าปกติเขาจะซื้อชุดละ ห้าใบใช่ไหม มันจะได้ สามสิบ อะ เออ ก็คือซื้อ
อืม
ซื้อหนึ่ง ซื้อไม่กี่ร้อยละกัน อ่ะ เราก็ได้กำไรมา สามสิบ ล้าน เราก็จะเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จภาพจำอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้หมดว่าเราคิดว่าคนรวยจะเป็นอย่างนั้น คือการเปลี่ยนจากเงินน้อยเป็นเงินมาก แล้วเขาก็เลยมีเงินใช้มากๆ แต่ว่าผมก็ตั้งคำถามถามพี่คิมไปว่า พี่ แต่เท่าที่ผมเห็นน่ะ คนรวยไม่ค่อยขาย ไม่ค่อยเห็นภาพขาย asset นะ ยิ่งนับวันเขายิ่งมี asset มากขึ้น เขาไม่ได้มีเงินมากขึ้นนะ แต่เขามี asset มากขึ้น เพราะอะไร พี่คิมก็ตอบมาได้ ได้สวยงามว่ามันคือคนรวย manage ชีวิตครับ เขาตอบคำถามตัวเองได้ว่าชีวิตเขาต้องการอะไร ทำให้ระหว่างทางเขาสะสม เขาการเลือกคบเพื่อนก็เป็นอย่างหนึ่ง พี่ พี่คิมพูดว่า อ่ะ ประเมินเพื่อนว่าคนไหนเป็นหนี้สิน คนไหนเป็น asset ซึ่งไม่ได้แปลว่าคนที่เป็นหนี้สินในบริบทของเราอ่ะ เขาจะเป็นคนที่แย่นะ แต่ว่าเขาอยู่ด้วยแล้วมันส่งเสริมชีวิตกันหรือเปล่า คนรวยเลือก เลือกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เลือกทั้งตัวภรรยา เลือกทั้งร้านอาหาร เลือกรถ เลือกอะไรต่างๆอ่ะ คำว่า asset ของคนรวยคือเขาสะสมสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่การสะสมแค่ตัวเงิน แต่ว่ามันสะสมสิ่งที่ผ่านรอบๆตัวที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง นั่นนั่นคือ
อืม
นั่น นั่น นั่นทำให้ภาพที่ ภาพที่เห็นจริงๆอ่ะ คือคนที่เปลี่ยนเวลได้อ่ะ มันคือ มันเขาเรียกอะไรนะ เออ คน คนที่เปลี่ยนเวลได้อ่ะ เขาไม่ค่อยขาย asset ออกมานะ
อืม
อืม นั่นแหละ เพราะ เพราะฉะนั้น ก็เลย ก็เลยชวนมองว่าสุดท้าย mindset พวกนี้สำคัญมาก ฟังดูน่าเบื่อ และ และถ้า ถ้า ถ้าทุกอย่างมันพร้อมอ่ะ โอ้ย คริปโต มันเป็นอะไรที่แบบ คือ คือมันจะทำให้เร่งวงจรพวกนี้ได้เร็วกว่านั้น คุณก็เลือก เลือก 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 แต่ว่าคริปโตมันจะเห็นผลเร็วกว่า แค่นั้นเอง ใน ในสิ่งที่เราจะสื่อออกไปนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่า เออ จะถือเหรียญใดเหรียญหนึ่งเยอะ จะ all in อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมว่า ผมว่า all in อ่ะ ไม่ ก็ไม่ใช่ทางที่ผิดอยู่ดี คนที่ all in ที่แบบที่รู้จักตัวเองอ่ะ โอเคเลยนะ เพราะบางคน อัน อันนี้คือสิ่งที่ผมได้จากพี่ที ขออนุญาตยืดสรุปให้ยาวอีกนิดนึง <laughs> ว่าสิ่งที่ผมได้จากพี่ทีคือ พี่ทีแทบจะ แทบจะเชียร์ให้ผม all in ด้วยซ้ำนะ แต่ แต่ แต่ไม่ได้บอกแบบนั้น แต่ว่าเขา เขามองว่าตอนแรกอะผมวางพอร์ตไว้ค่อนข้าง safe ด้วยความว่าอ่านหนังสือมาเยอะ แต่ว่า ส่วนหนึ่งอ่ะเหมือนผม crack ตรงที่ผมอ่ะไม่ได้รู้จักตัวเองมากพอพี่ทีมบอกว่าผมอายุน้อย ผมรับความเสี่ยงได้มากกว่านั้นความหมายคือผมสามารถ all in ได้นะผมอยู่ในจุดที่ผม all in ได้เพราะอะไรเพราะว่าเพราะต่อให้เงินทั้งหมดนั้นเสียไปอ่ะชีวิตผมก็ยังปกติผมก็ยังทำงานได้มีกระแสเงินสดใช้อ่ะเงินหายไปก็หามาใหม่ได้แล้วค่อยเอาไปลงทุนใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าบริบทนั้นคืออะไรสังเกตไหมผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับกราฟจะเขียวจะแดงจะร่วงแรงจะเครียดจะอะไรเงี้ยผมปล่อยวางได้เพราะว่าเออมันรับความเสี่ยงตรงออยผมผมสามารถ all in ได้มันคือบริบทเนี้ยที่ที่คริปโตมันเป็นแค่หนึ่งเครื่องมือที่ที่เรามีทางเลือกมากขึ้นแล้วกันในในการที่ในการที่เออมันไม่ไม่เคยมี asset ประมาณเนี้ยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกครับ
อืม
ประมาณนี้ครับผม